พ่อป้อมได้ไก่หยังก็กินกับพ่อนี่
ต้มไก่ช่วยต้นกินไก่ขาวแม่ไข่ แม่นละครับบัด
มันบ่ครับบ่พ่อไก่
เบิดกุ้ยกี่แตกเท่านั้นเลย
เบิดสาดเท่านั้น
เออ ผู้พ่อ
ถึงหมอไหม
ไก่ไก่
ไก่ โอ้ยเอาสดพ่อสดสด ลุยพ่อเอาลุยกินข้าวบัด มันครับมันโตนปู พี่น้อง แก้วตับเลือดนี่เลยจำน้ำ
รุ่นกับเฮาก็แค่นั้น
จมยังดอก <laughs> ผมบอกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้ว่ามันคนเวียดนาม
ที่เราคนเห็นเวียกกันงาน
เนาะ
ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ
อ๋อ เพิ่นโทษด่วนๆมาพี่น้องอ้าลูกๆต้มไก่ต้มไก่มาสั่นวะ ไก่ยังกับพ่อนี่ไก่สาวยังเกาะ
ไก่สาวครับ ต้มไก่ช่วยต้นกินไก่ขาวแม่ไข่
ไก่สาวแม่ไก่
ครับ
พี่น้องเบิ่งเนี่ยเนื้อมันหยาบหยาบ
พอต้นเราปากกว้างผมไปตอนหน่อยดิ
<laughs> มันสิข้างนี้จังมันเข้าได้เนาะ <laughs> ก็สั่นก็คือบ่ต้มเป็นโตรด
เออต้มเป็นตัวกระยันเขาบ่วิดนี่ละ
เออ
เอา
พ่อครึ่งครึ่งกลางๆนี่เนาะ
เออเจ้ากินผู้เดียวตัวนึงก็อ้าปากยัดเข้าไปเลยคนแล้วท่านแล้วบื้อบ่ได้กินน้ำท่านแล้วเนาะ
เฮ้ยให้รัด <coughs> มึงงั้นเอาบ่ต่อเพิ่นมาได้พ่อมึงงั้นเพิ่นสะอ่อนไก่เฮา
เนี่ย ครับ
ว่าไก่เฮางามว่าซั่นพ่อ
ไก่งาม
ครับ
เป็นยังผมบ่ทาลิปสติกมันอีก
โว้ยเฮ็ดสีผมให้อีกอ่ะ <laughs> เนี่ยพี่น้องพ่อปอมมันนี่สิต้มไก่แม่ไข่
การต้มไก่
ไก่สาวแม่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ
การต้มไก่นี่ผมเคยไปกินต้มไก่อยู่ร้านอาหารนี่
ทวนแล้วเคยไปฮอดร้านอาหารพี่น้องเป็นได
ครับ เขาเจ้านี่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ต้มตัวใหญ่ซ้ำเฮาดอก
เอ้าเขาเจ้าตุกต้มต้มตัวซ้ำไหน
ต้มตัว
ซ้ำนกนี่บ่
พอประมาณกิโลนี่ล่ะ
อืมมันจังเนื้อแซ่บเนื้อ ยำ
เขาเจ้าบ่เฮ็ดตอนหน่อยนี่มีแต่รุ่นนี้เลย เนี่ย
อืมเอานี่พี่น้อง
ก็ธรรมดาแหละครับพี่น้อง
ครับ
เฮาเลี้ยงไว้เฮาก็ได้กิน
มีสูตรหนึ่งพ่อปอม
ครับ
เคยเฮ็ดสู่ผมกิน เผาหอมหัวแดงใส่
แม่น
แซ่บบักจังบักคักเลยนัวบักคักเลยเด้พ่อ
ถือต้อง แม่น แต่มีหอมหมูแดงนี่จังเลย
เดี๋ยวเราให้พ่อปอม เตรียมของแก้วบาทก่อนพี่น้อง
บ่ บ่ต้องใส่พริกแห้งดิ
ทั้งพริกแห้งทั้งหอมหัวแดง
เนี่ย มันจังถือกันบัดนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวไปนะพ่อเนาะคั่วจะบาทนะพ่อเนาะ
ครับ
คั่วแล้วครับพี่น้อง
แม่นล่ะครับบัดนี้
ปาดมันบักคักบ่พ่อไก่
เบิดคุยสิแตกเท่านั้นเลย
เบิดศาสตร์เท่านั้นไปพ่อเฮาบัดนี้ลงหม้อตัว
นี่ให้ บั
อีมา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 พ่อมา
บ่ลงหมอบ่ได้กินเดียวนี้
เนาะ
อืมไหวบ่ได้ที่บ่มันกินงัว
สิมาเว้า สิมาเว้ากันอยู่นี่เป็นไปบ่ได้เปิดหม้อ อุ้ยเอาใส่เข้าไปพ่อ
ใส่น้ำพอดีครับตัว
นี่แหละจังแมน ซุ่มคาซุ่มตะไคร่ซุ่มบักสังใส่เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น เอาซิมกันนะ
ห่วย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  แม่มุ้ยท่านไหนมาอยู่
แม่หมวยกันมาแม่หมวยมาเลยแม่เราซิม
ปิดไปกวนเนาะพ่อเอาเนาะ ครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่น้องอดใจรอกันผู้ใดท่านได้พากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายกันรอรอรอจะข้าวกันพี่น้อง โอ้ยพ่อเสียงหมอไหม
ถึงหม้อบ่
เปิดเบิ้งหมอกันนะพ่อเฮา
เบิ่งยามกลางเว้นเปิดเบิ่งดึกๆเปิดเบิ่งแล้วมาเบิ่งจอจอเนี่ยู
เปิดเบิ้ง ดึกเปิดเบิ้งแล้วมาดึงไก่ไก่ บ ยเอาสดพ่อสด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 
โอ้สมบ่ได้ดอกฮ้อนปานนี้
เฮ้ยของน้องต้นตัวนี้ไหม
แม่นปะ
ตับไหม
ว้าย น้องน้องต้นยังไงตัวนี้
สิมึงก่อนแน่
ประเดี๋ยวเขาสิปรุงนี่ครับบัด
สิมึงก่อนสิมึงก่อนสิเดี๋ยวผมจักจางจักเข้มจักเผ็ดจักหวานตัว
แม่นอยู่ ผู้ใดมาบายหมอบ่หมอเอียง
อ๋อถูกคือไอ้เหงียนใช่ปะใส่หมวกปัดไอ้เหงียนไหม
หมวกเขาหน่อยดิ
เออหมวกพ่อหน่อย
ไปเล่นสาวเวียดนามมาเพิ่นเลยเอาหมวกมาฝาก
ไอ้เหงียน พอเลยเด้อพอเด้อ
ขี่รถอันไปใส่ดามันหมวกปิวไพ่เลี้ยนหมวกกับท่าน
เสียซ้ำ
ว่าเสียหล่นน้ำเอาว่าถนนปิวบักคักบักแน่นี่ไปน้ำน้ำเลยไหม
โอ้ เดี๋ยวชิมบ่ปีหน้าเดี๋ยวนี้
โอ้แต่ควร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 
อืม
ควรหา ต้นมานะ
เป็นไหน
จอง
โอ้ยจะได้ใส่อย่างจังแนวอยู่เนาะ
มันก็แม่นละแม่
เออเอาใส่กันนะ เอาเติมเติมเติมเข้าไป บระบือ ว้าวว้าวว้าวใส่เบิ้เนี่ย
เอามันเลยป่ะ ขึ้นมาหน่อยตัวเนาะ
โอ้ มันก็ได้ผ้าไต่ถาทันแล้ว
เออเอา
ได้บัดนี้ สมน้ำสมเนี่ยพี่น้อง
นี่ให้มันถือกันเยอะ
นี่มีเพิ่มอีกอ่ะ
เพิ่มเติม แต่ลูกคน
สุรสสุรส โอ้ น้ำปลาเขาบ่ได้ใส่หนองโชกแน่นอนนี่เนาะ
กูมักก็ใส่ได้
ห่วยบ่แม่นเด้อ
อืมกูมักก็บ่ต้องใส่
เดี๋ยวน้องโชคไปสิไปสิไปใส่กับตำบักหุ่งมื้อคืน
ครับ น้องจบมันกับไปเนาะไหม
อันนี้อ้ายแจ็ค
นี่ไอ้แจ็คมาเด้อ ครับ
พวนแล้วเพิ่นยานบ่เข้ากันไหมพี่น้อง พวนแล้ว
<laughs>
มีหัวใส่ฮอดบักสมเขียวหวาน
เอา เดี๋ยววันเลย กูสั่งกูสั่ง
บ่หวานบักสมเขียวหวาน
กูตาย จะขวมเลยแจกเลย
อืม อะไรนี่ปิดงานบ่นี่
ครับนี่ผักใหญ่เหียบ่ตื่นนี่ใส่
โว้ โว้
บุรพาครับพี่น้องบุรพาบุรพา
บ่กล้า บ่กล้าซื้อไปไว้เฮียนดอกแล้วนี่ ชิมมึงพอชิมเบิ่งบัดนี้เฮาชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
เมื่อผู้จีแตกมันเท่านั้น่
แม มึง
คนใดบ่เป็นหยัง
อืม บ่แม่นป่าเนาะพ่อเนาะ
ครับมันปลาขาวนี่เหลือแต่กลางเสียเลยอะ
โอ้ซิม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 เด้อเว้ย อู้
ผักใส่มันหมากมันสิล่ะจังหอมจังนัว
ปวดปวดปวดเตะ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 ปวด
กินเขาก็รักเขาเจียนคู่ก็ได้ ออกมาหมุมอีกอีกสินคุณแล้วแมนนี่บ่เนี่ย
ของแท้ เป่าให้หยัง
บ่เป่าเลยฮ้อนมานี่แม่ <laughs> บุ้ย
เบิดคู่ขี้แตกเท่านั้น
เสียบ
ปลาถูมันคักมันเนี่ย โตนผู้ โตนผู้ มี น่ากลัวใช่ปะ
ไขมันมัน
ขาบนี่ไหม อืมพี่น้องเหนือแก้วตับเลือดนี่เดี๋ยวจำน้ำเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตรียมพื้นที่จากบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ยันได้หน่อย <laughs> ยันบ่อิ่มมาเด้
เป็นยังไง
แม่น
นี่แนวเสียบ พี่เจ้าใจพี่เจ้าใจกระต่ายเขามากพี่น้อง
นะ พายเรือชมบัว
จำเจ้าตับเจ็บแต่จะบากนะ
ลุยกว่าลุย
จำคำหน่อยบ่จักจางจักเข้มบ่จักแสบจักนวดเด็กก็คักเนี่ย
พอไปพ้อฝูงชะโดฝูงหนึ่ง แตกบุ่ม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 มามันอยู่นำป่า
เป็นไงบ้างเนี่ย
ขนาดซุมเขาเจ้าไปตกปลาเขาเจ้ายังเอาเบ็ดหนีมันเนาะ
แป้ง
เป็นหยัง
เจ้าไปตกปลาแล้วสูบเขาเจ้าว่า
โอ้ บ่มีเบียดสวน
อืม
บ่ได้แป้วปานนี่
บ่
สำหรับ
ผมอยาก
สำหรับคุณ สำหรับเชฟ
เสียบนี่ เสียบรถเหล็ก
เนี่ยพี่น้อง บ้านๆครับกินครับ
เบ็กนี่เป็นของ ไอแนนซี่
เบิ้งอ่านยังเสีย
ของพี่มันทนไปใช่ของพี่มันทน
อันนี้ของพี่มณฑล
อืม
สุดทางแล้วพี่มันทน
เย็นเมษามณฑลสิมา เก็บปลาใส่ของ
เดี๋ยวจังสี่สิบห้าสิบองศาบัด มันจะนั่งอยู่ข้างข้างบัดไปว่าเป็น
ไข่อีกแล้ว
อืม เมาไหม เมาออกแดดไหม
แต่ว่า แดงมันพริกเหลือบางคน
คนที่ขาวขาวเหมือน
อืม
เอาเอาเอา
โอ้ป่ามณฑลหลายครับเด้อ จะไปซ้ำฝ่ามือในป่ามณฑล
อย่าปากว่าอย่าปาก อย่าปาก
ป่ามณฑล
มันสิไปว่า
เออ
มันสิไปว่าก่อนเฮา
ทีมมันทีมพอหยุดเพิ่นยังบ่
อืม
มาเด้อกินข้าวกินก้อนหล่น
อืม
เอิ้นกล้องท่องอยู่เพิ่นนะ
อืม
เป็นคุ้มมาป่าอยู่ หวยลืมตัว
ทีมพอยศลงใส่เนี่ยดับดับหันได้พี่น้อง
เที่ยงมันเดียว
อืม
เพิ่นไปเอาทางเพิ่นตัว
เออเดี๋ยวเพิ่นกลับมานี้
อืม ตอนไปตอนมาเดี๋ยวก็มาเจอกันดอก
อืม
ทางนี้งามหลายมีคนงาม
ไม่ พอยศเจอเทียมนี่ก็หนาวกันนะไปก็ลอยไปคือกันเลย
เออ หนาวแล้วเมื่อนี้
เนี่ย
บ่หนาวขนจึงลุกละไป
ตะกี้ก็ร่วมกันได้อะละ
เนี่ย
หลังๆมาเอาซุมนี่ก็แข็งคือกันนะไปลอยไปเอาเลยของคือกันนะ
แยกวง
อืมแย่ว่งไป
อุปกรณ์ครบเลยเด้
อืมอุปกรณ์ต้องครบหรอก ยังไปสิสูบน้ำกระทุ่มแล้วบ่เนาะ
ครับ
ว่า จึงเคลียร์ดี นัวบ่พี่
อืม
บอกแล้ว
นัวสังแห้ง
อืม เครื่องหอมหัวแดง
อืม
พอปอมมาใส่มันนัวน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมหมูแดงมันออกนะ
เป็นโป๊ะแตก
แม่นครับเนี่ย จะบอกโหระพาจะกับเพราข้วยกับเพรางัว
ตำกันไป
ทำมาไป
ผลลงเลย
เอ๊มันอยู่ใส่นอ แปลกใจเลยเด้วนี่ แล้วเดินด่วนมันไหม
เอาเหรอ
นี่
คันบ่สังเกตบ่เห็นเด้อมื้อนึง
ทันสีเขียวทันสีกินผู้เดียวขยันยำว่าขาดไหม
อืม
เดี๋ยวผมสิแบ่งเนาะ แต่ไม่ต้องเราบอกกินดอกเราเราอยากเรามึน
บ่บ่กินให้ไปก่อน
อืม แม่แม่ได้หรอบอกแนวแม่แนวแม่มัก
บ่ได้แล้วเนาะ
บ่บ่ทันเห็นอยู่
เคลียร์หาไป ไม่ได้เห็นยุนบอกหาไหมพี่
มีอยู่ดิ
หาเพื่อนกันน่ะหากันกันน่ะ
อืมนี่นี่พ่อ นี่ช่วงนี้แม่นช่วงนึง
อืม
แม่นบ่
เพราะว่าพ่อปอม ซับนี่ สิซับเครื่องเพิ่น
เราสิซับเครื่องเราสิซับเครื่อง
แม่น นี่
นั่นละแม่เต็มเต็มแม่
โอ้ ไปมาได้กินอีหลีอะ
มักไปมักมัน
ถึกซับแล้วถึกซับแล้วมันสิแตกแม่
โอ้เฮ็ดต้มไก่เสียบปานนี้ไปเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวตัวเว้ย
เตี๋ยวไก่เหรอ ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้าน
<laughs>
มาเด้อเอาต่อร้อย เขาอยู่นำกันเด้อนี่
ไม่เห็นไก่ไหมพี่ ที่คุ้มซื้อไหม
อืม
กินโลคนเยอะ
ได้หมด
เพิ่นเห็นไหมเห็นไก่ไก่ไก่แม่สาวไหมมันมันเนาะ
เฮ็ดธุรกิจ
ตกคนกับท่านดอนดอกก็เพิ่งขึ้นจัก
อืม เอ้ยเอาซะให้ซะพ่อยี่ปอมก่อนว่าเอา
แสดงเพิ่นดอก ผมจับไปได้
ส่วนสิได้นะพ่อเนาะ
ครับอืมบินขึ้นไม่กอไฟพุ่น
เพิ่นเฮ็ดธุรกิจอั่นปลูกผักอยู่
อืม เฮ้ย มันปลูกผักยังเหรอ
ปลูกกลาง
มันซื้อไปดิวกันอยู่ดิ
อือฮึ
พ่อกับแม่เพิ่นปลูกอยู่นี่ล่ะค่ะ
ปลูกดอก ปลูกดอก
อ๋อเนี่ย
อบตรปลูกดอกรัก
อืม ปลูกดอกสวยงาม
อืม เจอกันพ่อไปตกงานพ่อบริยานเด้
อืม
ตกงานมันก็คือออกลูกค่าแรงก็ถูกแสนแสบกระบาลไปเลยที่บ้านอ่ะ
โอ้ เฮ็ดหยังกัน จังกัวบ่
ตั้งตัวอีสาน
จังกัวอีสาน
สำคัญอันนี้อันนี้ก็ได้
โอ้คนแม่นทำมัน บักห่วงเขาผมพ่อครับเลยเนี่ย
เงิน
นี่ดิ บ่ได้กินน้ำผมดอกบักห่วงบักห่วงเขา
ป้าจะตอนนี้ถ่ายรูปเลย
สิตอนใหญ่ตอนหน่อยก็แซ่บ
เออนี่
ของพ่อ
มันจะเป็นของเสีย
มัน
ของพ่อครับ
มันต้มได้คักมันสิออก
พออิ่มแล้วให้แม่
<laughs> ส่งกันเป็นทอด
โอ้จังได๋สิกินเบิด
อ่า
ๆเออ
จังได๋สิกินเหลือบัด
อืม แซ่บๆพ่อปอม
แซ่บไปเลยเนาะ
มันเรื่องกันไปเบิด
แกงหมากอีหุ่มพากันสดน้ำเบิดเหลือแต่ตอน
จังซี่ล่ะพี่น้องคนเฮาก็ได้ แต่ว่า เอฟ ซี เฮาสุขุทุกคนผ่านไปผ่านมากอะ ถ้ามีโอกาสก็แวะกินสนามสิเด้อครับเด้อ
ครับผม
พอเฮาก็ ถึงเฮาที่ช่องน้อยๆก็จริงแต่ว่าน้ำใจเฮานี่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
บ่สนล่ะครับผมว่าจะได้เฮ็ดแนวกินแซ่บให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เลย ให้กินอยู่แล้วว่าไหนก็ต้องกินน้ำกันอยู่แล้ว
บ่ได้ผ่านไปผ่านมาก็แวะ
เบิ่งดูกันบ่ได้บ่กินข้าวน้ำผมกันบ้านมาแล้วหน้าผมสิเป็นแบบใด หน้าสี่เหลี่ยมสิเป็นเป็นสองเหลี่ยม
เป็นตะ หน้าสิน้อยลง
อืมบูดไปตัวที่ตัวเดียวนั่นละ
น้อยเอิกน้อยใจ ไปพ่อข้างบนบอกกินบักน้อง
อ่ะ เอาครับพี่น้อง นี่ก็เว้านัวหัวมันเด้อครับอย่าถือโทษกดเชียงถูกซึ่งยังล่ะคือลูกมากล่ะ จะยั่วได้กินข้าวกินน้ำกัน มื้อนี้บ่ว่าใส่ดังดอก บ่เตี้ยตกเลี้ยเห็นแต่บักแจวตก
พักพักปันเหมือนแล้วบ่เนาะ
ครับผมบ่เตี้ยผมตก
ลม ลมแรงนะ
มักลุ่มกับแห้ง
ผมอยู่ยืนอยู่
ยุงสิบ่ล่มเด้แต่ว่าไปฝนล่ม
นี่ผมก็สิ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องสกันเด้อครับสวัสดีครับ